สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ UR Podcast Ep ที่ สาม แล้วนะคะสำหรับวันนี้จะมาเล่าเรื่องลับๆของมข.ค่ะ เตือนความทรงจำของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวมอดินแดง แล้วก็ว่าที่กระประพฤกษ์ช่อต่อไปนะคะมข.มีพื้นที่ใหญ่มากเกือบ หกพัน ไร่ ห้าพัน ไร่เกือบ หกพัน ไร่ แต่ว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดันเป็นพื้นที่ป่า อครย่อมาจากอาคารโคตรร้อน เป็นคณะวิทย์ที่โทรมมาก เป็นตึกคณะวิทย์ที่โทรมมาก ไม่มีแอร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เรียนคาบบ่ายที่นี่ล้วนแต่คิดในใจว่า โอ้โห ฆ่ากูเธอ UR ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เคยเรียนคาบบ่ายที่อคร ทุกคณะจะมาเรียนอิงที่คณะมนุษย์ โดยจะแบ่งเป็นหลายๆ sec ตามระดับความไฮโซ เชื่อกันว่าเด็กที่เรียน sec หก หมายถึงเด็กที่พูดอิงได้คล่องอย่างกับเมียฝรั่ง ส่วนเด็กที่เรียน sec ยี่สิบสี่ หมายถึงแค่ท่อง A ถึง Z ได้ก็เก่งแล้วนะคะ ห้องสมุดมข.มีอยู่ หก ชั้น แต่ตอนออกจากห้องสมุดหลายๆคนมักจะเดินหลงทางไปออกที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นชั้นใต้ดินจริงๆแล้วทางออกอยู่ชั้นสองรสนิยมการดื่มเหล้าของเด็กมข.จะมีสองแบบคือ พวกที่เปิดเลสที่อยู่บาร์ แล้วก็พวกที่ตั้งวงเหล้าขาวอยู่หลังมอนะคะ เท่าที่เคยได้ยินมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่อยู่หอพยาบาลไม่ใช่เด็กคณะพยาบาล คนที่ไปวิ่งบึงสีฐานมีจุดประสงค์เพื่อสร้างสุขภาพ ในขณะที่คนที่ไปวิ่งที่สระพลาสติกมีจุดประสงค์เพื่อเสาะแหวงอาหารตานะคะ ที่ศาลาเดิมทุกๆเย็นจะมีคนมาเต้นแอโรบิก โดยมีอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เต้นเพื่อสุขภาพจริงๆ ซึ่งอีกร้อยละเก้าสิบนั้นเต้นเพื่อเกรด A วิชาพละ ส่วนที่เหลืออีก แปดเปอร์เซ็นต์ ไปเต้นโดยมีจุดประสงค์คล้ายๆกับคนที่ไปวิ่งสระพลาสติกนั่นก็คือเสาะหาอาหารตา สระพลาสติกของมข.ถูกตั้งชื่อนี้เพราะว่ามีพลาสติกบุรองอยู่ใต้สระ สระแห่งนี้ห้ามปล่อยสัตว์น้ำ ห้ามนำสุนัขไปอาบน้ำในสระเด็ดขาด เพราะว่าชาวมข.จะต้องใช้น้ำตลอดทั้งปีจากสระนี้ ลึกมาก อย่าแสดงลงไปว่ายนะ ขอร้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มากินข้าวที่โรงชายเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงประเภทสอง ซึ่งโรงชายยังมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้ แต่สมัยก่อนโรงชายคือฮิตมากโคตรฮิตรองจากคอมเพล็กซ์แล้วก็ตลาดมอ ตึกหลอดอยู่คณะวิทย์ เป็นตึกที่เรียนแลบและสนุกที่สุด มีอุปกรณ์ฟิสิกส์แปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดมข.เป็นมหาวิทยาลัยที่หอพักนักศึกษาเยอะมากที่เป็นหอในเยอะมาก และเก็บค่าหอถูกที่สุดเลยก็ว่าได้ มีหอใน ยี่สิบเจ็ด หอ ซึ่งไม่รวมหอแปดหลัง หอเก้าหลัง หอพักนักศึกษาแพทย์ หอพักนักศึกษาพยาบาล หอพักนักศึกษาทันตะ อีกมากมาย รวมถึงตอนนี้รู้สึกว่าจะมีหอพักอินเตอร์ด้วย ราคาก็จะขยับกันไปตามลำดับ ที่ว่าถูกมากนั้นถูกมากถึงขั้นที่ว่าเทอมละ หนึ่งพันหกร้อย เมื่อประมาณปี ห้าหนึ่งอ่ะ ยังเทอมละ หนึ่งพันหกร้อย อยู่เลยนะ ปีนึงก็แค่ สามพันสองร้อย คือถูกมากไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเลย แล้วก็มีหอรอบๆมหาวิทยาลัยอีกเยอะมาก แต่ก็ยังเต็ม งงเหมือนกันจ้า คุณต้องทำกิจกรรมอย่างน้อยเดือนละ สิบ วันถึงจะมีสิทธิ์เข้าอยู่หอในมข.มข.มีรปภ.ที่แต่งตัวเหมือนตำรวจมากจนนักศึกษาผวาคิดว่าเป็นตำรวจจริง ถ้าไม่ดูหน้าหมวกเหมือนเดะเลยจ้า รปภ.ที่ว่านี้ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการให้สัญญาณไฟจราจรใดๆทั้งสิ้น อย่าแปลกใจถ้าเกิดคุณได้ยินเสียงนกหวีดแปลกๆเช่น เป่านกหวีดลากยาวแบบหลายๆครั้ง แต่ว่าโบกไม้โบกมือเหมือนให้รีบไปอ่ะ โบกไม้โบกมือให้รถรีบไปไวๆเป็นต้น หลายครั้งที่รปภ.มข.ให้สัญญาณให้รถไปได้ แต่ตัวเองอ่ะดันยืนขวางรถซะงั้น คือแบบคุณลุงเขาเบลอร์อะไรอย่างนี้ คุณพี่เขาเบลออยู่ ฤดูร้อนที่มข.อุณหภูมิจะร้อนถึงประมาณ สี่สิบ องศา ส่วนฤดูหนาวอุณหภูมิจะลดต่ำสุดถึง ยี่สิบ องศา ดังนั้นเด็กมข.หลายคนจึงกระเสือกกระสนที่จะไปอยู่หอนอกเพียงเพราะต้องการเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็แอร์นั่นเองนะคะ มข.จะมีโรงเรียนสาธิตอยู่สองแห่งซึ่งอยู่คนละฟากฝั่งของถนน คนละฟากฝั่งของประตู แห่งหนึ่งก็คือสาธิตศึกษาศาสตร์ อีกแห่งหนึ่งก็คือสาธิตมอดินแดง คอมเพล็กเป็นศูนย์อาหารและบริการของนักศึกษาที่นี่ ที่นี่จะเป็นแหล่งรวมสถาบันติวของเด็กมข.ที่เปิดอย่างลับๆ อารมณ์ประมาณรุ่นพี่เปิดติวให้รุ่นน้องนั่นแหละ เป็นที่ซุ่มอ่านหนังสือในยามดึกสงัดของคืนวันก่อนสอบ และที่น่าสนใจก็คือบอร์ดติดประกาศของคอมเพล็กที่มีประกาศแทบทุกชนิดมาติดเอาไว้ ตั้งแต่ดินสอหายสุนัขหายสามีหายออกจากบ้าน ประกาศขายมือถือประกาศขายสกูตเตอร์ ขาย วี ซี ดี ซีรีส์หนังเกาหลี ซีรีส์หนังฝรั่ง ประกาศห้องเช่า ประกาศหาห้องเช่า ประกาศขายห้อง แต่ที่ว่าเด็ดสุดก็คือตรงที่มีประกาศจับคนร้ายขโมยกระเป๋าพร้อมกับเปิดเผยหน้าตานี่แหละ ตึกเพียรวิจิตรเป็นสมบัติของคณะวิศวะที่มีคนเข้าไปอ่านหนังสือมากพอๆกับหอสมุดกลาง แต่อีกที่หนึ่งที่มีคนไปอ่านหนังสือมากพอๆกันก็คือโรงอาหารคณะแพทย์ ประตูทางเข้ามอขอนแก่นใหญ่มาก เป็นมหาวิทยาลัยที่มีประตูเยอะมาก เท่าที่นับได้ก็ประมาณเก้าประตูมั้ง แต่ประตูที่ใหญ่สุดๆก็จะเป็นฝั่งถนนมิตรภาพหรือว่าศาลเจ้าพ่อมอดินแดง แล้วก็ฝั่งถนนมะลิวัลย์นั่นเอง สายแปดคือรถประจำทางที่วิ่งเข้าออกมข.เป็นประจำ คือจะขับรถตรงกลางเส้นถนนด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรถสาย สิบหก นนทัน วิ่งรอบมข.ห้ารอบจะอารมณ์ประมาณวิ่งจากขอนแก่นไปอุดร สระชนเห็นชอบเป็นสระที่ป๊อปที่สุดของมข.แต่ไม่มีใครใช้บริการเพราะไม่มีน้ำในสระ ตอนนี้มีน้ำแล้วได้ข่าวว่าสวยและปรับปรุงแบบสวยเลิศ เขาบอกว่าพี่ชายพาราดอนเป็นอาจารย์สอนเทนนิสที่มข.เสื้อครุยของมข.เรียกว่าครุยเทวดา สมัยก่อนจะแบ่งแถบสีครุยออกตามคณะทุกวันนี้ใช้สีเดียวกันหมดไม่แบ่งแยกนั่นก็คือสีอิฐซึ่งเป็นสีประจำมหาวิทยาลัย สะพานขาวเป็นสะพานยาวๆข้างสระพลาสติก มีเจ้าที่ชื่อเจ๊ขาว เป็นผู้หญิงผมยาวขาวๆใส่ชุดสีขาวเจ๊แกจะชอบออกมาทักทายเด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรงสะพานขาวตอนดึกๆ และมีตำนานอีกมากมายเคยพอดแคสต์ไว้แล้วลองไปดูในตอน Ep 1 นะคะ วิ่งกั้นหายใจข้ามสะพานขาวแล้วจะขอพรได้หนึ่งข้อ คือน่าจะตายก่อนนะ ก่อนที่จะได้ขอพร จากข้อ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาข้อข้างบนที่วิ่งข้ามสะพานขาว ถ้าคุณขี้เกียจวิ่ง จะเปลี่ยนเป็นกั้นหายใจขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะได้เหมือนกัน UR ก็เคยทำมาแล้วตอนสมัยม หก นะคะ รุ่นพี่คณะวิศวะเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนมข.ก็คือพื้นที่แห้งแล้งดีๆนี่แหละ แต่คณะวิศวะสมัยก่อนรับน้องโดยการให้รุ่นน้องปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้น บนพื้นที่แห้งแล้งนี่แหละ แล้วดูแลมันอย่างดีไม่ให้มันตายไม่งั้นจะโดนทำโทษในที่สุด เดี๋ยวนี้หันไปทางไหนมข.ก็จะเจอแต่พื้นที่ป่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าอีกเรื่องนึงบอกว่าคณะเกษตรนะที่ทำแบบนี้จนมีถนนต้นสักสายรหัสแถวแปลงคณะเกษตร ณ ปัจจุบัน คณะที่ก่อตั้งพร้อมๆกับมข.ก็คือคณะวิทยาศาสตร์อักษรศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์และวิศวะ ไก่ย่าง U-Certer เป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในโลก ละครคณะวิทยาการจัดการสนุกที่สุด ละครคณะมนุษย์นักแสดงหน้าตาดีที่สุด ละครคณะวิศวะมุกฮาตลกที่สุด ละครคณะแพทย์ขายบัตร วี ไอ พี แพงที่สุดแต่ก็คุ้มนะ แต่ละครที่เราชอบไปดูมากที่สุดก็คือคณะสถาปัตย์และศิลปกรรมก็คือขายขำจริงๆ คือไปดูทุกปี กังสดาลถือว่าเป็นแหล่งที่รวบรวมอาหารหอนอก แล้วก็สาวเภสัชเอาไว้มากที่สุดในมข.กังสดาลแบ่งออกเป็นกังบนและกังล่าง สมัยก่อนกังบนจะขายแต่อาหารแพงๆเน้นรสชาติ ส่วนกังล่างจะขายอาหารถูกๆเน้นปริมาณคุณภาพ แต่เดี๋ยวนี้เนื้อที่ของกังบนจะถูกทุบไปสร้างถนนเกือบหมดแล้วทำให้ร้านอาหารที่กังบนส่วนใหญ่ย้ายลงมาเบียดกับร้านอาหารที่กังล่างซะงั้น U-Certer คือแหล่งรวมร้านอาหารร้านเกมและก็ร้านการ์ตูนของมข.ที่ U-Certer จะมีซอยซอยหนึ่งชื่อว่าซอยโลกี สมัยก่อนซอยโลกีจะมีแต่ร้านเหล้าแต่ปัจจุบันนั้นเปลี่ยนเป็นร้านเกมและก็ร้านเช่าหนังสือก๋วยเตี๋ยวดูดีที่ซอยโลกีเป็นสาขาที่อร่อยกว่าทุกสาขาในมข.คุณสามารถดูหนังเกาหลีสามเรื่องในราคายี่สิบบาทได้ที่ U-Certer คุณสามารถร้องคาราโอเกะชั่วโมงละแค่ห้าสิบบาทได้ที่ U-Certer อย่าสับสนระหว่าง U-Certer กับ U Bar เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย U Bar ไม่ได้อยู่ในมข.นะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด โรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นที่ตั้งของคณะแพทย์มข.เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน มีคนไข้เยอะมาก เยอะถึงขั้นที่ว่าต้องเอาเสื่อไปปูนั่งที่ลานจอดรถเพื่อรอเข้าห้องตรวจ เขาว่ากันว่าอย่ามองจั่วของคณะสถาปัตย์ขณะขับรถเพราะมันจะเกิดอุบัติเหตุ ก็ตรงนั้นมันเป็นสามแยกป่ะ เจ๊พรเป็นแหล่งรวมร้านอาหารร้านนมของกุ๊กกิ๊กของมข.ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ร้าน ยี่สิบห้า ก๊อปปี้ เป็นร้านถ่ายเอกสารที่ตั้งอยู่ที่เจ๊พร ถ้าเกิดตำรวจเข้ามาตรวจค้นจริงๆมีหวังเจ้าของร้านโดนค่าปรับฐานละเมิดลิขสิทธิ์เป็นร้อยล้านแน่ๆ เพราะว่าเจ๊แกเล่นเอาหนังสือเกือบทั้งห้องสมุดข้อสอบเก่าของทุกคณะทุกชั้นปีมาก๊อปปี้วางขายเองหมดเลยมีไวรัสคอมพิวเตอร์ชื่อคลิปวิดีโอระบาดหนักมากในมข.เมื่อปี สี่หก จนถึงขั้นที่ว่าพบไวรัสตัวนี้ใน handy drive แล้วก็คอมทุกเครื่องของนักศึกษามข.ที่มข.มีร้านดอกไม้วางแผงขายที่กังสดาลวันธรรมดาดอกกุหลาบจะดอกละห้าบาท วันวาเลนไทน์กุหลาบจะดอกละห้าสิบบาท ส่วนวันรับปริญญาซื้อกุหลาบหนึ่งช่อ มีค่าเท่ากับว่าค่ารถสายแปดวิ่งรอบขอนแก่น เช่ารถสายแปดวิ่งรอบขอนแก่นเลย เด็กมข.เกือบทุกคนจะต้องมีมอไซค์หรือว่ารถส่วนตัว ถ้าไม่มีก็ต้องมีเพื่อนมี ไม่งั้นจะอยู่ที่นี่อย่างลำบาก ถึงขั้นง่อยกินเลยทีเดียว สาบานได้ เดี๋ยวนี้มี shuttle bus ให้บริการฟรีแล้ว ทั่วมอ หลายเส้นหลายสาย มีไปครอบคลุมหมด ถ้าหากต้องการเดินทางแค่ในมข.ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเปิดใช้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สามทุ่ม แต่ถ้าเกิดมีรถส่วนตัวมันก็สะดวกกว่าเยอะ ถ้าอยากจะรู้ว่าปั่นจักรยานไหวไหม ลองปั่นไปกลับระหว่างคอมเพล็กไปหน้าคณะมนุษย์ดูสิ เนินดีๆนี่เอง ร้านตัดผมที่มข.ที่ดังๆจะมีอยู่สองที่คือคอมเพล็กกับบิ๊กคัส โดยค่าตัดผมที่คอมเพล็กที่คอมเพล็กจะหัวละประมาณ สี่สิบ บาท ส่วนที่บิ๊กคัสจะหัวละประมาณ สองร้อย บาท ซึ่งสุดท้ายแล้วผู้ใช้บริการทั้งสองร้านนี้ต่างก็ต้องลงเอยกันที่ทรง skinhead ด้วยกันทั้งสิ้น เจ้าพ่อมอดินแดงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพของชาวมข.มีคนนำช้างมามาไหว้ นำม้ามาไหว้ ถวายท่านเจ้าพ่อมอดินแดงเฉลี่ยวันละประมาณร้อยตัว ความจริงทุกคณะมีหอประชุมใหญ่เป็นของตัวเอง แต่เท่าที่เห็นเวลาที่มหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมอะไรสักอย่าง ถ้าไม่ใช้ห้องสมุดของคณะศึกษาศาสตร์ก็ต้องใช้ห้องสมุดของคณะสัตวแพทย์ ไม่เข้าใจเหมือนกัน หลังเต่าคือหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยตั้งอยู่ที่ริมบึงสีฐานหน้ามอ เป็นหอประชุมที่รูปทรงสวยมากเลยนะ ในความคิดเรา แล้วก็ออกแบบมาดีมาก จุคนได้เยอะ พื้นที่ใช้สอยคุ้มมาก ถ้าสีซีดลงอีกนิดนึงเวลามองไกลๆจะอารมณ์คล้ายกับโอเปร่าเฮาส์ที่ออสเตรเลีย หอประชุมเนี้ยจะเปิดใช้ในงานสำคัญสำคัญเช่น ปฐมนิเทศนักศึกษา ไหว้ครู บายศรีสู่ขวัญนักศึกษาใหม่ รวมถึงงานพระราชทานปริญญาบัตร และก็งานเอ็กโป รวมถึงคอนเสิร์ต สมัยก่อนก็คือ Sis Nationwide สมัยก่อนคือฮิตมากเลย Sis Nationwide มาจัดคอนเสิร์ต ท่าBOOM มขถือว่าเป็นท่าบูมที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะว่าคุณจะได้ออกกำลังกายทั้งหน้าท้อง สะโพก ต้นขา ลำคอ แล้วก็หลัง สีประจำมขก็คือสีอิฐ มขเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามอดินแดง ดอกไม้ประจำมขก็คือดอกกาลปะพฤกษ์ซากุระเมืองไทยดีๆนี่แหละ ปีไหนที่ออกดอกพร้อมกันเยอะๆคือสวยมาก ภายในมขมีเซเว่นอีเลฟเว่นเยอะมาก ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขากังสดาลถือว่าเป็นสาขาที่ไร้สาระที่สุดในโลก เพราะว่าดันมีสองสาขามาเปิดห่างกันแค่สิบเมตร นิตยสารบูม โคมิกส์เป็นนิตยสารสุดฮิตของมขฮิตขนาดไหนเหรอ ฮิตขนาดที่ว่าร้านการ์ตูนที่ U-Certer สั่งมาอาทิตย์ละร้อยๆเล่มอ่ะยังขายหมดภายในวันเดียว ที่คอมเพล็กซ์ร้านขายข้าวแกงจะหลากหลายพอๆกับบุฟเฟ่ของโรงแรมโซฟิเทล เชียร์กลางคือประเพณีของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ไม่มีปีใดที่เฟชชี่มขจะผ่านเชียร์กลางโดยไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ แห่งความสามัคคีและการวิ่งไปกลางสนามเพื่อที่จะไปต่อยประธานเชียร์ ปีหลังๆเริ่มมีการ์ดเยอะขึ้น รุ่นที่พีคพีคโคตรพีคสุดๆ ก็คือรุ่นคอฟ้าในตำนาน รุ่นเราเองนะคะ อยากจะรู้ว่าพีคยังไงก็คือไป search ไป search เน็ตได้ หรือว่าถามรุ่นพี่พวกพวกที่เป็นรุ่นของรุ่นคอฟ้าก็ได้ กาลปะพฤกษ์ช่อที่ สี่สิบห้า นะคะ รุ่นคอฟ้า เพลงมาร์ชมขเพราะจริงๆนะ เพราะว่าเพลงนี้บรมครูอย่างท่านสุนทราภรณ์เป็นคนแต่งให้ สนามกีฬากลางมขเป็นสนามกีฬาที่ออกแนวสาธารณะมากๆ เห็นว่ามีโรงเรียนอนุบาลที่ไหนก็ไม่รู้มาขอใช้สนามกีฬากลางของมขเพื่อแข่งกีฬาสีก็มีนะคะ จำนวนนักศึกษามขคือเยอะมากถึงขั้นที่ว่าสามารถเกณฑ์เอานักศึกษามขไปลงชื่อขับไล่รัฐมนตรีได้สบายๆเลยแหละ ร้าน ซี เอส เค เป็นร้านเน็ตที่ดังแล้วก็ใหญ่มากในมข ถ้าเกิดคุณไม่รู้มาก่อนว่าที่นี่คือร้านเน็ตคุณจะต้องนึกว่าที่นี่คือบริษัท ไอ บี เอ็ม ชัวร์ ถ้าคุณสังเกตดีๆด่านตรวจจับหมวกกันน็อกในมขทุกด่าน ทั้งทางตรงกังสดาลแล้วก็ทาง U-Certer หรือว่าทางออกฝั่งเจ้าพ่อมอดินแดงก็ตาม จะมีถนนเล็กๆตัดผ่านก่อนที่จะถึงด่าน เพื่อให้เราขับอ้อมหนีตำรวจได้เสมอ หอ ยี่สิบเจ็ด ผีดุสุดๆ หอ ยี่สิบห้า สาวน่ารักสุดๆ จริงป้าเคยอยู่หอ ยี่สิบห้า ด้วยนะตอนปีหนึ่ง มข.เป็นมหาวิทยาลัยที่ค่าเทอมถูกมาก ค่าเทอมของมข.หนึ่งหน่วยกิตแพงกว่าราม สามสิบห้า บาทโดยประมาณ แต่ว่าสมัยที่เราเรียนค่าเทอมจะเป็นแบบเหมาจ่ายนะ เริ่มต้นที่ แปดพัน บาท คือจ่ายครั้งเดียวแล้วจบไม่มีค่าอะไรอีกเลย พิธีเปิดหอในเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าผู้ชายสามารถมาเที่ยวหอหญิงได้ แล้วก็ผู้หญิงสามารถไปเที่ยวหอชายได้ชนิดที่ว่าขึ้นไปข้างบนได้ มีบริการรถตู้จากมข.ไปยังเซ็นทรัลขอนแก่นค่าบริการครั้งละ สิบห้า บาทต่อเที่ยว แต่ถ้าเกิดซื้อไปกลับจะลดเหลือแค่ ยี่สิบ บาท ตู้กดเงิน เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นและบริเวณรอบๆมีมากกว่า ยี่สิบ ตู้และเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เผลอๆตอนนี้อาจจะ สี่สิบห้าสิบ ตู้แล้วก็ได้ ร้านสวัสดิการรปภจะมีน้ำร้อนบริการฟรีสำหรับเด็กไว้ลวกมาม่ากินประทังชีวิตในช่วงสิ้นเดือน ร้านสวัสดิการรปภจะถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบาร์เกย์เพราะว่าผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย ข้อดีคือทานข้าวเสร็จสามารถดูดบุหรี่ต่อได้ทันที โดยไม่ต้องเกรงใจคนข้างๆ เพราะว่าคนข้างๆก็ดูดเหมือนกัน ถ้ามีผู้หญิงไปนั่งจะถูกมองด้วยสายตาแปลกๆสาวคณะวิทยาศาสตร์และสาวคณะวิทยาการจัดการจะไม่ชอบกินข้าวที่โรงอาหารคณะตัวเอง จะไปกินที่คณะวิศวะเพื่อเหล่หนุ่ม และไปกินข้าวคณะมนุษย์เพื่อประชันโฉม พื้นของโรงอาหารคณะมนุษย์จะเป็นพื้นต่างระดับ สาวๆที่มากินข้าวที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดนักศึกษาแบบสมัยนิยมก็คือรัดรูปและสั้นมาก ทำให้ข้าวบางมื้อของคณะมนุษย์อร่อยเป็นพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาที่กินข้าวที่คณะมนุษย์จะไม่ใช่นักศึกษาคณะมนุษย์ เช่นเดียวกับที่โรงอาหารคณะแพทย์ในทำนองเดียวกันนักศึกษาที่มากินข้าวที่โรงอาหารคณะศึกษาศาสตร์โดยเฉลี่ยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ โรงอาหารคณะวิทยาศาสตร์เล็กมากๆ เมื่อเทียบเท่ากับนักศึกษา บางครั้งก็จะโดนตู่ว่าเป็นโรงอาหารภาควิชาฟิสิกส์ เพราะว่าตั้งอยู่แถวนั้น เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาคอมเพล็กซ์สินค้าจะหมดเร็วมากในช่วงฤดูการสอบ บ่อน้ำของคณะเกษตรบริเวณที่ตั้งภาควิชาประมงชื่อว่าสระวิศวะ คณะนิติศาสตร์เป็นคณะที่ไกลที่สุดในโลกแม่เจ้าเติมน้ำมันเต็มถังใช้ได้ประมาณสามวันน่ะ คิดเอาว่าต้องขี่รถไกลแค่ไหน จนมีคนกล่าวว่าเป็นอีกหนึ่งวิทยาเขตของมข.ก็คือวิทยาเขตสีฐาน และเป็นคณะที่อยู่ไกลที่สุด ไกลจากทุกคณะ ใกล้หอการที่สุด ตั้งอยู่ตรงกันข้ามโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ เราจะชอบเรียกว่าวิทยาเขตสีฐาน ใครไปเรียนที่คณะนี้ต้องเผื่อเวลาเยอะๆนะจ๊ะ เราเคยลงวิชากฎหมายเป็นวิชาเลือกเสรีของคณะนี้ คือแบบว่ากว่าจะไปถึงอ่ะนอกจากวิทยาลัยนานาชาติรู้สึกว่ามข.จะมีอีกหนึ่งวิทยาลัยก็คือวิทยาลัยปกครองท้องถิ่นหรือว่าเรียกกันว่าโคลาซึ่งมีประมาณปี ห้าสาม อยู่แถวๆสถาบันขงจื้อทางไปคณะแพทย์ ศูนย์ภาษาแคลิฟอร์เนียตั้งอยู่ที่พื้นที่ของคณะเกษตร มีอาจารย์สอนคนหนึ่งหล่อมากหล่อถึงขั้นที่ว่าเราอะลงเรียนในช่วงซัมเมอร์ลงเรียนแบบช่วงปิดเทอมเพื่อเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ชื่อว่าพี่นิกเป็นคนเยอรมัน คือหล่อมากจริงๆ จะมีทางเล็กๆตัดผ่านบึงสีฐานไปยังประตูหน้ามอโดยไม่ต้องผ่านตำรวจทางมันเล็กมากนะ ถ้าใครขี่ไปต้องระวังตกน้ำ ว่ากันว่าพิมานคอนโดโดนตำรวจเข้าไปจับนักศึกษาเล่นไพ่บ่อยที่สุด หน้าถนนพิมานคอนโดถนนเส้นนั้นเดินไปกินเหล้าไปกลับได้เลยประหยัดน้ำมันด้วยสำหรับขาเหล้าค่ามิกถูกโคตรเลยประมาณสิบห้าบาทเองมั้งในมข.จะมีทั้งโรงพยาบาลสัตว์และโรงพยาบาลคนในมข.มีสี่แยกไฟแดงเยอะที่สุดมากกว่าทุกมหาวิทยาลัยวงเวียนมข.มีกฎอยู่ว่ากรุณาหยุดให้รถที่อยู่นอกวงเวียนไปก่อน พี่โน้ตอุดมแต้พานิชตอนที่มาจัดแสดงเดี่ยวที่ตึกภาควิชาชีวะเคยหยอดมุกว่าทำไมมข.ต้องมีไฟแดง กะว่าจะให้ขำแต่ว่าดันแป๊ก สำนักทะเบียนและประมวลผลเขาเรียกกันว่าชั้นใต้ดินเป็นที่สิงสถิตของนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์แบบลงหลักปักฐานกันเลยทีเดียวห้องโปรเจกต์เก่าตอนนี้ย้ายออกไปแล้ว U-Certer มีร้านขายของชำที่มีทุกอย่างทุกอย่างจริงๆขาดเหลืออะไรสามารถไปที่ร้านนี้ได้มีชื่อเรียกหลากหลายตามความสะดวกเช่นร้านโดราเอมอนร้านเอเวอริติงร้านเดอะมอลล์ร้านสากกระเบือยันเรือรบแล้วก็ร้านสิ่งมหัศจรรย์ มีตลาดนัดเปิดท้ายขายของที่มข.แค่เดินไปกลับโดยไม่ดูของใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที นักศึกษามข.ส่วนใหญ่จะย้ายสำเนาทะเบียนบ้านเข้าไปในม.เพื่อสะดวกเวลาเลือกตั้งแต่อยากจะบอกว่าตอนเลือกตั้งสวปีสี่สามมันเป็นช่วงซัมเมอร์ที่คนกลับบ้านทุกคนไม่ได้เรียนซัมเมอร์เพื่อแสดงว่าตนเองเป็นพลเมืองที่ดีก็เลยกลับมามหาลัยเพื่อเลือกตั้งแล้วที่จังหวัดขอนแก่นตอนนั้นก็คือเลือกตั้งถึงประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนี่แหละแล้วมันสะดวกตรงไหนวะเนี่ยแต่ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆหรอก เคยได้ยินว่ามข.จะแยกสาขาเศรษฐศาสตร์ออกจากคณะวิทยาการจัดการไปรวมกับสาขาเศรษฐศาสตร์เกษตรของคณะเกษตรศาสตร์เป็นคณะเศรษฐศาสตร์ตั้งแต่ตอนสมัยนานมาแล้วนานมากแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือยังเหมือนกันก็คือตอนจบมาก็คือไม่เคยเห็นคณะเศรษฐศาสตร์เลยไม่รู้ว่าตอนนี้อาจจะมีแล้วก็ไม่รู้ หากนำเนื้อสดไปวางไว้ที่ห้องสมุดกลางมข.จะคงความสดได้ถึงประมาณห้าวันอันนี้ไม่เคยทดลองเหมือนกันนะใครเคยทดลองบอกด้วยนะเพราะว่าห้องสมุดคือแบบเย็นโคตรๆหอพักชายจะไม่มีรั้วล้อมรอบเหมือนหอพักหญิงและจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หอพักผุดขึ้นรอบมหาวิทยาลัยราวกับดอกเห็ดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเต็มหมดก็งงเหมือนกัน บ้านพักอาจารย์ในมข.ส่วนใหญ่จะรกทึบแล้วก็น่ากลัวกว่าบ้านผีสิง สนามกีฬาในมหาวิทยาลัยมีเยอะมากแต่ว่าจะมีสนามแบดมินตันเพียงสามคอร์ตเท่านั้นซึ่งสามารถใช้แทนห้องอบซาวน่าได้เลย คณะต่างๆในมข.มีเพียงคณะแพทย์เท่านั้นที่มีรั้วล้อมรอบคณะ ละครเวทีคณะต่างๆในมข.จะผลิตโดยคนอีสานเพื่อคนอีสานโดยเฉพาะคนภาคอื่นดูก็อาจจะขำแต่ว่าจะไม่ขี้แตกขี้แตน มาเรียนมข.ถ้าไม่มีรถมอไซค์คือมาฆ่าตัวตายชัดๆนะจ๊ะ หอพักชายเก้าหลังตอนกลางคืนจะมีเสียงเหมือนกินพริกทุกคืนกับเตียงลั่นไม่รู้ว่าทำอะไรกันก็นะก็อยู่กันเป็นคู่ๆข้างคอมเพล็กซ์แต่ก่อนเคยมีสนามรักบี้ซึ่งดีอยู่แล้วแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสวนคล้ายม่านรูดที่มืดๆเหมือนมีผีกินพริกคล้ายแถวบึงสีฐานเลย ถ้าคุณไม่เคยเห็นรถผีสิงสามารถหาดูได้ในบริเวณรอบบึงสีฐานข้างสนามสี่สนามถนนทางไปสวนเกษตรซึ่งจะเห็นได้บ่อยๆในช่วงค่ำๆคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์ ในมข.จะมี เค เอฟ ซี ด้วยนะ ก็คือเกษตรฟู้ดเซ็นเตอร์นั่นเองข้าวมันไก่อร่อยมาก ธูปที่ศาลเจ้าพ่อมอจะหมดในช่วงสอบ ต้องเอาไปเองนะจ๊ะ เซเว่นอีเลฟเว่นในมข.ทุกสาขาส่วนมากจะมีสองเคาน์เตอร์ แต่ว่าจะมีเคาน์เตอร์หนึ่งที่เอาป้ายมาขึ้นว่า อะไรสักอย่างนี่แหละประมาณว่าเคาน์เตอร์นี้ไม่มีคนใช้บริการ ไม่ว่างให้ใช้บริการอะไรทำนองเนี้ย แล้วจะมีสองเคาน์เตอร์เพื่อ ช่วงประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นคุณจะไม่สามารถบอกได้ว่าสัญญาณไฟที่อยู่ตรงหน้าของคุณนั้นเป็นสีอะไร ตำรวจจะไปตรวจร้านเหล้าหลังมอ ไม่รู้ว่าขี้เกียจหรือว่าอะไร คือไล่แค่หน้าร้านพอลูกค้าออกไปหลังร้านไปออกันหลังร้านคือไม่ไล่ต่อคือไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเจริญมาก ประธานเชียร์ตอนเชียร์กลางมักจะเป็นสาวประเภทสองซึ่งด่าได้เจ็บมากๆเช่นห้ามตบยุงในมข.เพราะว่าชีวิตของยุงในมข.มีค่ามากกว่าน้องใหม่ที่นั่งแหกปากร้องเพลงประจำมหาวิทยาลัยอยู่ นักศึกษาชายวันนี้กินข้าวไม่อิ่มหรอถึงได้กินแรงผู้หญิงเป็นต้น ตอนที่มีการปรับปรุงสนามกีฬากลางแต่พอเสร็จได้ไม่กี่วันก็มีบอลคู่สำคัญก็คือวิศวะและเกษตรเตะบอลอัดกระจกสนามกีฬากลางแตกคณะวิทยาศาสตร์เป็นคณะที่ไฟไหม้บ่อยที่สุดในมหาวิทยาลัยร่องรอยยังมีให้เห็นชัดเจนอยู่ตามห้องแลบต่างๆห้องแลบภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์เป็นแลบที่มีราคาแพงที่สุดใช้เครื่องมือราคาหลักแสนเป็นเรื่องธรรมดาคณะแพทย์ก็ด้วยนะนักศึกษาสายวิทยาศาสตร์สุขภาพส่วนใหญ่ก็จะมาเรียนแลบที่คณะแพทย์ ถ้าอยากจะเจอหนุ่มวิศวะไฟฟ้าในช่วงใกล้สอบให้ไปหาที่โรงอาหารคณะแพทย์แต่ถ้าอยากจะเจอสาวคณะแพทย์สวยๆให้ไปที่ตึกเพียรวิจิตรคณะวิศวะ ร้านข้าวแกงที่อร่อยที่สุดในโลกในโรงชายก็คือร้านแพทองร้านที่อยู่ริมสุดสังเกตได้จากการเข้าคิวรอซื้อตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ตลาดนัดมอแดง มีชื่อเต็มว่ามอดินแดงไนท์พลาซ่าเป็นแหล่งรวมสินค้าแฟชั่นและคนเบียดเสียดกันเยอะมากไม่ใช่ว่าคนเยอะนะแต่ว่าถนนแคบ ร้านกาแฟคณะนิติศาสตร์มีอยู่สามร้านก็คือแตงอลอตที่อยู่หน้าคณะหนึ่งสองสามคาเฟ่ที่อยู่หลังซอยคณะแล้วก็ร้านน้าเหน่งที่อยู่ข้างคณะ โดยที่ร้านแรกก็จะเป็นสายสุขภาพแล้วก็นักเรียนโรงเรียนสาธิตไปกินมากกว่าส่วนนักศึกษาของคณะของคณะก็จะไปกระจุกตัวกันอีกสองร้านมากกว่าถนนที่หลุมเยอะที่สุดในมหาวิทยาลัยแต่ก่อนก็คืออยู่บริเวณหน้าคณะวิศวะก็คือภาควิชาวิศวะโยธาตอนนี้น่าจะทำใหม่แล้ว อันดับหนึ่งจึงตกไปอยู่หลังคอมเพล็กซ์ซึ่งตอนนี้คิดว่าน่าจะทำใหม่แล้วตอนนี้อาจจะเป็นหน้าคณะทันตะแทนที่ภาควิชาเคมีในวันลอยกระทงผู้หญิงจะทำหน้าที่ในการตัดต้นกล้วยส่วนผู้ชายจะทำหน้าที่ในการเย็บกระทงทำบายศรี จนภาควิชาเนี้ยมี ธรรมเนียมก็คือผู้หญิงตัดไม้ผู้ชายทำกระทงอันนี้เป็นคำขวัญของภาควิชาเลยทีเดียว ภาควิชาชีววิทยาจะมีการบูมสเปิร์มในการรับน้องภาควิชาเนื้อหาของเพลงบูมอาจจะต้องไปถามคนในคณะดูเองว่าเขาบูมกันยังไงแล้วก็ท่าบูมเป็นยังไงนะคะ ที่คณะสัตวแพทย์ก็เช่นกันผู้ชายจะเป็นบุคคลที่สงวนไว้ ไม่ให้ทำงานหนักผู้หญิงจะจับหมาส่วนผู้ชายจะฉีดยา ที่คณะเทคโนโลยีก็เช่นกัน สาวๆเทคโนจะถึกมาก ส่วนผู้ชายจะแรงน้อย ในวันลอยกระทงจะมีการทำกระทงขายสาวเทคโนจะเบกจะแบกต้นกล้วยกว้างขนาดสามฝ่ามือโอบ ได้โดยตัวคนเดียว โดยยกตรงกลาง ส่วนผู้ชายจะยกสองข้างหัวท้าย วิธีการตัดต้นกล้วย ผู้ชายจะใช้มีดฟันฉับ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 แล้วก็ออกแรงเรื่อยอีก สามสี่ ที ส่วนสาวเทคโนจะฟันลงฉับทีเดียวขาดสองท่อน ก่อนสอบถ้าเกิดอ่านหนังสือไม่ทัน ติวไม่รู้เรื่องไม่ต้องกังวลค่ะ ไปที่ศาลเจ้าพ่อมอ ถ้าไปบนที่ศาลเจ้าพ่อมอแล้วตอนเที่ยงคืนจะสมหวังนะ เขาว่ากันว่าแต่น่ากลัวมากๆเลย แต่กรุณาระบุให้ชัดเจนอาทิเช่น หากท่านขอเพียงไม่ติด F ท่านอาจจะได้ด็อกมาเก้าตัวหรือหรือว่าอาจจะได้ด็อกบวกมาอีกหนึ่งตัวก็ว่าได้ เขาว่ากันว่าเด็กวิศวะที่ยังไม่จบ ห้ามไปถ่ายรูปกับเกียร์เด็ดขาด มิเช่นนั้นอาจจะจบเฮได้ ถ้าผู้ชายกับผู้หญิงคู่ไหนก็ตามที่นับเสาสะพานขาวคนละด้านของสะพานได้เท่ากัน จะได้เป็นแฟนกันคือจริงๆมันไม่เท่ากันอยู่แล้วป่ะ ว่ากันว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกันแล้วก็ไปลอยกระทงที่บึงสีฐานคู่กันจะได้เลิกกัน เพราะว่าจะถูกตัดแยกออกเป็นสองบึงสีฐาน ตอนดึกๆจะมีเด็กคณะวิทย์เคยเห็นคนกระโดดลงมาจากชั้นดาดฟ้าที่ตึกหลอด ฝั่งวงเวียนแต่ว่าจะไม่เห็นตกถึงพื้นเพราะว่าร่างหายไปก่อน ข้าวโพดคณะเกษตรอร่อยมาก แต่จะต้องหน้าด้านเข้าไปขอนะ ส่วนมากก็จะไม่ขอหรอกก็จะเป็นผีกระสอบชอบออกไปตอนดึกๆแทน เป็นบุญของนักศึกษามขที่มีร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยที่ U-Certer เค้กนมสดบ้านมอที่อยู่ตรงกันข้ามกับพิมานคอนโดอร่อยมาก อร่อยโคตรๆอร่อยถึงขั้นที่ว่า UR เองนะคะ เคยกินคนเดียวหนึ่งปอนด์ ลูกชิ้นหน้าหอมอแดงเฟิร์สตรงกันข้ามเซเว่นอีเลฟเว่น ซี เอส เค อร่อยมาก ลูกสาวเจ้าของร้านก็น่ารัก ก๋วยจั๊บหม้อดินซอย ซี เอส เค อร่อยดี มีทีวี แอล ซี ดี จอใหญ่ให้ดู ส้มตำแซบอินเตอร์รสไทยแซบเวอร์แซบมากตอนเที่ยงไม่มีที่นั่งเลย ร้านตีห้าเบรคฟาสต์ขายข้าวต้มก๋วยจั๊บขายเช้าอย่างเงี้ยก็มีลูกค้านะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าชาวมอดินแดงเราตื่นเช้านะ แต่ว่ายังไม่นอนกัน หกสี่เอียวร้านอาหารรสเด็ด ลิ้นย่าง ต้มอึ่งเผาะ confirm อร่อยมาก มาที่ฝั่งกังสดาลกันบ้างนะคะ มีชื่อหนึ่งว่าฝั่งซอยบาดาล อาหารบุฟเฟ่ก็จะมีร้านชิดชนเนื้อย่างเกาหลี ร้านแชมป์เนื้อย่างเกาหลี ท็อปเนื้อย่างเกาหลี มีสเต็กด้วยนะ ติ๋มเนื้อย่างเกาหลี นาย่าเนื้อย่างเกาหลี แล้วก็ทีโบนสเต็กเฮาส์ ตอนนี้ร้านเหล่านี้ไม่รู้ว่าปิดไปหมดหรือยัง หมูย่างสุโขทัยอร่อยมาก แต่ว่าอยากจะลิ้มลองก็ต้องตื่นแต่เช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าร้านจะเปิดขายแค่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงขายตรงที่แถวแถวตักบาตร ศูนย์อาหารหนองแวง ตรงแถวกลางใหม่ ร้านอาหารญี่ปุ่นจะมีอยู่ร้านหนึ่งข้างๆเซเว่นอีเลฟเว่นตรงบึงตาชู ตรงบึงหนองแวงตาชูเป็นร้านของอาจารย์ท่านหนึ่งในคณะเภสัชศาสตร์ สมัยก่อนจะมีร้านอาหารที่ติดแอร์อยู่สามร้านก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวอุ่นรัก ร้านไก่รสทิพย์ แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านมิตรภาพลาบก้อยถ้าเกิดคุณสั่งอาหารคิดให้ดีนะว่าคุณจะกินอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณสั่งเพิ่มเด็กที่ร้านที่มารับเมนูจะทำเหมือนแบบไม่พอใจประมาณว่าทำไมมึงไม่สั่งให้เสร็จตั้งแต่ทีแรก และระยะเวลาในการรออาหารก็คือนานมากประหนึ่งว่าท่านคุณเชฟอะนึ่งข้าวเหนียวใหม่เลยทีเดียว ถ้าอยากจะกินน้ำตกคอหมูย่างแนะนำร้านรัชดาพรจะอยู่แถวๆร้านเช่าหนังข้างๆร้านเน็ต หน้าร้านจะมีหลอดไฟสีขาวแล้วก็สีเหลือง ต้มแซ่บกระดูกอ่อนอร่อยมาก ถ้าอยากจะกินขนมจีนแบบ homemade style สูตรเมืองเลย ต้องร้านนี้เลยค่ะ ร้านป๊อกแป๊กส้มตำสูตรเมืองเลย ต้มต่างๆกับไก่ป๊อกแป๊กปีกไก่ทอดก็อร่อยร้านนี้มีของหวานเสิร์ฟบริการฟรีด้วย แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินยำถั่วพูต้องร้านนี้เลยค่ะ ร้านยำน้ำฝนรสเด็ด เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักร้านนมน้องครีม ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาสายแพทย์ สุดท้ายแล้วนะคะ ที่มข.จะมีกลอนที่พี่ๆเขาแต่งไว้เพื่อรับน้องมข.คือค่อนข้างที่จะเพาะกินใจมากๆนะคะ ขออ่านให้ฟังนะคะ แม้นที่นี่ไม่มีตราพระธรรมจักร ก็ไม่ไร้รังรักดอกน้องแก้ว แม้ไม่มีพระเกี้ยวขวัญอันพราวแพรว ก็เพลิดแพร้วพระธาตุพนมชมทั่วไทย ไม่ได้ติดเข็มพระเกี้ยวเที่ยวอวดโฉม ไม่ได้เป็นลูกแม่โดมที่ฝันใฝ่ มาติดเข็มพระธาตุพนมจะเป็นไร เพราะเราไซล้วนลิขิตชีวิตเอง คือเครดิตเรื่องลับๆของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ กลอนนี้เป็นกลอนที่เพราะมากๆเลย แต่เชื่อว่าหลายๆคนที่มาเรียนมข.จะมีความภูมิใจในความเป็นเด็กมข.อยู่แล้ว แต่ UR สมัยก่อนเห็นกลอนนี้แล้วรู้สึกว่ามันเพราะดีก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ เผื่อว่าใครที่ไม่เคยได้ยินกลอนนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ UR Podcast ใน อี พี ที่สามก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยาวมากเป็นพอดแคสต์ที่ยาวมากจริงๆ ก็ขอบคุณสำหรับใครที่ฟังมาจนจบ เดี๋ยวเจอกันพอดแคสต์หน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้อยากจะฟังเรื่องอะไรชอบเรื่องไหนของพอดแคสต์ตั้งแต่สาม อี พี มา โอเคค่ะ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้า บ๊ายบายละ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ